คอม เสียบเมาส์ เสียบเมาส์ ปึ๊บ ไม่ติด รอสักครู่เครื่องคอมเปิด โอ้โหไม่ติดครับทุกคน ไม่ติด เอามา กว่าจะได้ เอา กดไปได้เอา เอา ไม่ได้ อะไรวะ โอ้ เมาส์ไร้สายนะครับเมาส์ไร้สายมีแล้วนะครับโอ้โห นี่ก็ หมดสภาพกันแล้วนะครับตัวนี้นะครับติดอยู่แต่บางทีมันกดไม่ติดเลยนะฮะ ทุกคน จะยากนิดนึง โอเคครับมารีวิว เมาส์ไร้สายกันดีกว่านะครับอันนี้ก็คงหมดสภาพแล้ว นะครับเพราะว่ามัน ไปแล้วครับจะไปบางทีก็กดไม่ติดเลยนะครับสงสารมันให้มันพักผ่อนบ้างเนาะโอเคครับ ไปรีวิวครับเก็บของกันเลยฮะ อันนี้ออกไปครับ มันเริ่มใช้ไม่ได้เรื่องแล้วครับนี่ ไม่รุ่นนี้ไงนะครับ ราคานะครับ200กว่าบาทเองนะครับไม่แพงไม่แพง แกะออกเลยนะฮะที่จริงน้องผมแกะออกมาแล้วนะครับ น้องผมแกะออกมาแล้วนะครับ ซื้อจากสกลนครทำไมไปซื้อไกลแล้วน้องผมอยู่นั่นเนาะ พอดีแม่ผมกลับสกลนะครับก็เลย ฝากน้อง ฝากแม่ซื้อดีกว่า มีถ่าน2ก้อนเขาแถมให้นะครับ เราก็แกะออกเลยว่า เขาแกะยังไงนะครับ ไหนล่ะ ไหน นี่ฮะ เสียบเข้าใส่ถาดสองก้อน แล้วทีนี้ไหนล่ะ ตัวฐานมันที่ แถมมาให้ไปไหนล่ะ น้องก็เรียนอยู่ด้วยเนาะ ใครจะรู้ล่ะมันทีนี้ นี่ไง นี่ไง ทุกคนดู โอ้บางทีมันก็เล็กเกินไปนะครับ เล็กเกิน นี่เห็นละ กว่าได้ละ นี่ได้แล้วครับ นี่ตัวนี้ครับ เสียบ ตรงนี้นะ ปึ๊บ เสียบกับโน้ตบุ๊กของเรา ที่ใช้อยู่ เสียบเข้าไป เฮ้ยยะ เมาส์สายครับ นี่ ทุกคนดู ทุกคนดู นี่ จะได้ใช้เมาส์บลูทูธกับน้องสักทีนะครับ กดเข้าไปนี่ฮะ ปึ๊บ โอเค ได้ครับ ผลได้ผลนะฮะ นี่พัสดุของมัน นี่ แค่นี้ครับ การทำงานก็ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องใช้สายนะครับ ลาก่อนนะครับ
ว่าวิ่งเยอะมากนะคะ วิ่ง
เจ้าเมาส์มีสายนะครับ
ไปบ้านหลายบ้านมากนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่า
ลาก่อน
หลายๆคนก็เจอเขาเรียกว่า
โอเคนะครับ ขอบคุณที่ให้การรับชมถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
อารมณ์เนาะ เขาทำให้
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
เข้าใจอ่ะ ก็คงจะเข้าใจกันว่า
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ชาแนลหรือว่าหนุ่มป๊อปปี้นะครับ
เนาะกว่าจะไปถึง
ไม่ต้องใช้สายให้มันระยงระยาง นะครับโอ้ยเอาคอมมาตั้งอยู่นี่เลย นี่ เอาสารเมาส์ไร้สาย เอาเมาส์เข้าสายนะครับ นี่แล้วก็ขึ้นแต้มให้ได้สบายนี่ไม่ต้องใช้สายนะครับ นี่ เห็นนะ ไม่ต้องใช้สายแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ นี่ กดปึ๊บ ให้ปึ๊บ เป็นหลักนะครับไปครับทุกคน
ครับก็จะเรื่อยๆแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปเหมือนกับว่า
ไปครับ
พี่น้องญาติพี่น้องดูอย่างเงี้ย ก็ เดี๋ยวมันก็มีเองอ่ะ
สวัสดีครับ